Something like not too formal.
โอ้โหเขาแต่งตัวกันแบบสวัสดีครับสวัสดี
โอเคนะครับเอามาแล้วครับ
มึงไปไหนกันน่ะ
ดู อะไรอ่ะ แต่งตัวอะไรอ่ะ
เราไปที่เดียวกันปะเนี่ย
โอ้โห นี่เราไปด้วยกันปะเนี่ย ไม่ถามบาสยืนขึ้น บาสยืนยืน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาด้วยกันปะเนี่ย
โอ้โหแต่งตัวไม่บอกเพื่อนเลย
โอ้โห
บัสบัสไปไหนอ่ะ
เขานัดกันสองคนจริงๆอ่ะ
ดูเสียงไปไหน
เออ ไม่ไม่ต้องถาม นัดกันเหรอ
แป๊บนึงนะ sorry for disturb
แหม
เขาไม่คุยด้วย
มานั่งนี่มามาโปโป
โอ้ถอดออกเลย
นี่
Come on come on
ทุกคนต้องแตกต่างกันดีดีแล้ว
อันนี้สวยมาก ผมมีอันนึง
มันต่างกันเกินไปพี่
This is our first time for
รอรอรอ
เออโปรกระดุม <laughs> หายไปหมดแล้วฮะ
สวัสดีพี่
เสื้อหลวมไปไหมครับ ใหญ่ไปไหมหรือว่าพอดีแหละ
ใหญ่ไปหน่อย
มันอะไรใหญ่
เสื้อ
ถ้าใส่พอดีจะ
กระดุมมันก็เลยไม่ทำงานใช่ไหมอ๋อ
ก็ จริงๆเดี๋ยววันนี้เป็นคอนเทนต์ที่เราจะแบบพาน้องบาสขึ้น business class ครั้งแรก อ่า เราก็เริ่มแบบ
ผมแต่งตัวมาเป็นนี่
ถ้า
เออเขาไม่กินข้าวเขาเรามากินกันแล้ว
ต้องบินไกล ต้องให้บาสบินไกลกว่านี้นิดนึง
เออ ไกลแล้ว
ให้บาสจะได้
ปกติเขาแบบเขาเขาบินดอนเมืองบ้านแพ้วทุกวัน
นั่ง
สามเลย
บ้ายังไม่เคยนะบ้ามีได้วยเหรอดอนมึงบ้าง
สามชั่วโมงครึ่ง
เออพี่ก็รู้สึกอย่างนี้แหละตอนบิน ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
ตื่นตื่นเต้น อืม
อุ้ยกระเป๋าสวยจังเลยนะครับไหนขอดูกระเป๋าล่างหน่อยครับโอ้โหธรรมดานะครับ เนี่ย
แบรนด์เขาดีครับ
อ๋อโอเค
I love Dior
ดูหน้าต่องดิ
เนี่ยพอใส่ loose fit ก็ว่าหลวมพอใส่พอดีก็ว่าอ้วน
อ่ะแล้วถ้าถ้าอ่ะแล้วถามกูทำไมเนี่ยเมื่อกี้
ต้องการอะไรจากผม
<laughs> ถามไป
ร้อนตัวร้อนตัว
เหมือนคือเหมือนคำตอบอยู่แล้วแล้วก็คือ
ไม่ไม่ใหญ่ไปใช่ไหม
วันนี้คืออะไร
ความหวาน
นี่พี่กำลัง
อันนี้คืออะไรขนมโอเคจริงๆผมไม่ได้หลอก
ลูกชุบลูกชุบ
เชื่อเชื่อเชื่อแซวแซวเชื่อ
พี่กำลังปรึกษากันว่าแบบเราอยากจะทำรายการ
รายการเกี่ยวกับ
รายการแบบเหมือนแบบเป็นการรายการ talk อ่ะใน channel ค่ายเราโดยที่
พูดไปเรื่อยอ่ะ
เออพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วซึ่งพิธีกรคือคือจ็อบแล้วก็ไม่มีวันจบ
อ้าวชอบเนี่ย
ผมไม่มีเวลาให้พี่หรอก
เหรอพี่ไม้หล่อมากค่ะ
จริงๆก็อยากทำรายการ talk แต่ว่าอาจจะเป็น talk content ที่คนทั่วไป
ใช่คือเรา talk แบบเราควรทำรายการแบบ talk ไร้สาระเพราะเราไม่สามารถคุยอะไรที่แบบมีความรู้มากได้อ่ะ
ซึ่งน่าทำได้ดี
เออจริงนะพี่ว่าเราควรทำเนี่ยว่าจะทำอยู่
ไม่ต้องใช้ skill อะไรเลย
นะทุกคนเห็นว่าไงพี่โปโคตรหล่อเลยค่ะ
บอกว่าซาก
แต่ทำไมพี่โปแต่งตัวไม่ปรึกษาทีมเลยคะ
อันนี้จริงไหมเนี่ย
เออเหมือนบอกไมค์คนเดียวอะว่าใส่เชิ้ตอะแล้วให้บาสแต่งตัวเป็นโค้ชเชวันนี้
เอ้า
พร้อมเข้าสนามวอลเลย์
กะเตรียมตัวนอนเต็มที่เลยผมอ่ะ ไม่ผู้เชเขาเทควันโดไม่หรอ
เทควันโด
ใช่นี่เทควันโดนี่เตะได้นะเนี่ยเตะดิ
เตะปาก
ปากใคร
ปากผมนี่แหละ
เอ อด
แหมกลับีลำไวนะ
ยังไม่ทันเริ่มเลย
กินลูกชุบดีกว่า เผื่อใครไม่รู้จักลูกชุบนะครับ
กินข้าวมายัง
อะไรนะกินข้าวบอสยัง
กินมาแล้ว
กินข้าวมายัง
อ๋อกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
วันนี้แอบรีบนิดหนึ่งเข้ามาแล้วก็ตรงมาเลย
ใช่ใช่ใช่รีบมากเพราะว่า
ไม่เรียกว่ามาสายครับ
อีกชั่วโมงหนึ่งคุณจะบอร์ดดิ้ง
อืมเรียกว่ามาสายเถอะ
ไม่สายไม่
แอบ
อืม
สายไม่รีบไม่รีบ
แอบมาผิดเวลา
ใช
ไม่ได้ยิ้มให้
่
ผิดเหรอ
แบบหลายๆคนเลย
ไม่อย่างที่บอกว่าเราอยากจะ
โตผิด
ย้ำเรื่องการ
โตมาผิดเวลา
ขออนุญาตไม่มาส่งที่สนามบินเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วง timing ของแบบ
ไม่ผิด
ฤดูท่องเที่ยวอ่ะ เนาะเราก็ไม่อยากแบบรบกวนคนอื่นแล้วเราเดินทางบ่อย มากอะไรเงี้ยทุกครั้งที่มามันก็มีการกระทบแหละเออแต่ถ้าวันไหนที่มันมันมันจำเป็นจริงๆเราก็บอกอะไรเงี้ยครับก็เลยจะเป็นช่วงทริประหว่างนี้อาจจะขอความร่วมมือเนาะ อืม
เยี่ยม
เข้าใจไหมบาส
ครับพี่
ตกลงเสื้อใหญ่ไปแบบว่า
วันหลังแต่งตัวนัดผมนิดนึง
ไม่แต่ว่าทรงผมเนี้ยทรงผมเนี้ยหล่อ จริง
ทรงผมนี่คือทรงผมทรงผม
ทรงผมที่มีข้างหลังอันเนี้ย
ส่งส่งผมนี่คือส่งผม
ทรงผมนี่
เอาแล้ว
ไม่คือทรงผมนี้คือไม่ได้เป่า <laughs> ไดเสียไดเสียปุ๊บก็เลยปล่อยมันเลยฟูนิดนึงครับ
เฮ้ยแต่หล่อนะทรงผมนี้หล่อ นี่ขนาดไดเสียเนี่ยโอ้โห
เออ
แล้วถ้าไดสันจะขนาดไหนไดสันเข้าได้นะครับเนี่ย โอ
ได้สั่นนั่นแหละครับที่เสีย
ไม่ต้องตัดนะข้างหลังเนี่ย
เออ พี่ไมค์โคตร
ดี
ที่เสีย
หล่อเขาบอกว่าเสื้อดีออตัวนี้ไม่มีกระดุมเหรอคะ
มีครับปกติใส่สามเก้าเลยลองใส่สี่สิบเพราะรู้สึกว่าหลังๆแน่นมาก
อ
แค่แค่สามเก้าเองเหรือ
ม
หมายถึงเสื้อแน่น
เสื้อพอใส่ใส่สี่สิบแล้วเริ่มไม่มั่นใจ
ไม่ฟังเลยเหรอ
เสื้อแน่น
แต่พี่ต่องก็คือห้าสองนะจริงๆแล้วเออ
ไม่พอ
อะไรครับเนี่ย
ไปไปไป
ทำไมอ่ะ ไปไหน ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบเหรออะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ไม่ใส่
ไม่มีอะไร
อย่างงี้เพราะมีเด็กดูอยู่
จริงๆเห็นอย่างเงี้ยต่องกับไม้อะไม้ใส่เสื้อผ้าตัวเล็กกว่าต่องอีกนะ
เออสองปกติใส่เสื้อเชิ้ตเบอร์อะไร
เออเสื้อเชิ้ตก็
ถ้าแบบพอดีตัว
พอดีตัวเหรอสี่สิบกว่าเลย
เฮ้ยบ้า
จริงๆ
โอ้ยทำไมท่าท่าตาแบบ
เห็นอย่าง
ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้
ท่าทางแบบเนี้ย
คือเราเป็นคนไม่มีกล้ามแต่เราเป็นคนไหล่ใหญ่
บ้าแบบแบบ นึกว่ากิน
ไหล่กว้างอะไรเงี้ย
บ้าสี่สิบเท่าไหร่อ่ะ
อายุเหรอ
สี่สอง
ไม่อาจจะชอบใส่ตัวใหญ่หรือเปล่า
ไม่ไม่ถ้ามันพอดีตัวสมมติแบบไหล่ไม่ตก
ถ้ารัดเลย
แต่ผมเลยมีตัว
เฮ้ยพี่ไม้
มาสามเก้า
อ๋อจริงเหรอเท่ากันเลย
เอากันเอากัน เราไปนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อน
เอาอีกแล้วเหรอ
มุกอะไรไม่รู้
มุกอะไรไม่รู้ปกไม่กินอะไรหรอ
ไม่ตอนนี้เรากำลังแบบปรับจูนเราปรับจูน
กาแฟอ่ะเอายัง
character หนึ่งของไม้ทุกคนจำได้ป่ะ
มา
ไม้อ่ะ เขาชอบแบบ
พยักหน้า
อะไรก็ตามเขาจะพยักหน้า แบบไม่รู้ตัวเขาพยักหน้า
พยักหน้านี้นายทำมัน
แล้วเราก็จะงงว่าเขาหมายความว่าอะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาสังเกตกันเรื่อยๆว่าเขาจะ
นี้
มันมีสองอย่างอย่างแรกคือคุยกับตัวเอง
พยักหน้าอีกไหม
อ่าฮะ
ซึ่งเราคุยกับตัวเองบ่อย
เออ อ่
อ่าฮะ
เป็นเรื่องปกติทุกคนคุยกับตัวเองอยู่แล้วถ้าถ้าพวกมึงไม่เขินนะพวกมึงต้องรู้ว่าทุกคน
า อ่า เฮ้ยเฮ้ยเขาพูดมึงกลัวใครอีกแล้วว่า
ไม่ใช่คุยกับตัวเองไงว่าถ้าพวกมึงไม่เขินเนี่ยพวกมึงต้องคุยกับตัวเองบ้างมันเป็นการ
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นเอง อ่า
recap ว่าเกิดอะไรขึ้นเอ้ยนี่ work ไม่ work อะไร
อ่าอ่า
อ่าการเป็นการตัดสินใจ
อ่าอ่าเดี๋ยวหัวเราะอย่าเลยหัวเราะอย่าเลยดิมีความสุข
กับอีกอย่าง กับอีกอย่างหนึ่งเป็นการที่ว่าเรา เราเหมือนแบบ คุยกับเขาด้วยการไม่เอ่ยปากเขาเรียกอวัจนภาษา
อ่า
รู้เลยดูอาจารย์ยอดเยอะเรา
เออ
รู้เลย
มาเรียนภาษาไทยเว้ยถ้าภาษา acting เขาเรียก inner monologue
อ่า
อ่า body language เนี่ยเหรอ
ชอบเลย
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง
เฮ้ย I travel ten hours to see you guys tomorrow.
โอ้ thank you for coming
Um, in Jakarta. I can't wait to see you. Okay, me too.
แล้วถ้าในกล้องมาก็มาจ่อกล้องตรงนี้
ทรงผมพี่ไมค์หล่อแบบ
และตอนตอนที่มาก็อยู่ที่ผม
มีผมข้างหลัง
เดี๋ยวที่บาไปชั่วโมงแล้ว
ใช่จริงๆชอบผมข้างหลังอยู่นะแต่ว่าตอนแมนสวงต้องตัด
อ่ะเอาใช่สิ
ตัดเกลี้ยงเลยแล้วตอนคินฟอสก็มี
อ่าแสดงว่าแต่อีกไม่นานเดี๋ยวจะต้องตัดอีกรอบนึงนะแต่ไม่รู้เพราะอะไรเอ้ยเอ้ยไงนะเรื่องเป็นยังไง
เอ้ย ไม่แต่ว่าบางที
บวช
บวชบวช
ไม่บางทีคนสมัยก่อนอาจจะแบบ ด้วยความที่ฉัดมันมีมีเห็นต่างชาติเยอะไงจริงๆฉัดมันพูดวิวาทอะไรได้เจอต่างชาติเยอะมันอาจจะอยากไว้ข้างหลังเยอะขึ้นก็ได้
อ่า
เออเขานอนเยอะป่ะวันนี้เขามาสาระมากเลย
เขากำลังจะบอกว่า เขาจะไม่ตัดแล้วนะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนสู่รายการกระจกหกด้าน แตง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 
ไม่ พอข้างข้างหลังมีปุ๊บ
คืออะไรอ่ะ
รู้จักกระจกหกด้านเหรอ
เอา ไม่ทันเหรอทัน
ไม่ทัน
ทัน
โปไม่ทันได้ไง
ไม่ทัน
ไม่โปรดูทีวีหรือเปล่า
ไม่รู้
แกพี่อายุห่างกันแค่ปีสองปีเองนะ
ทุกคนต้องรู้จักกระจกหกด้านปะ
หมารู้จักหมารู้จัก
เออ
น่ะบาสยังรู้จักโปรจะไม่รู้จักแต่ว่าโปรมันไม่ดูทีวี
จริงเหรอก็
ไหนใครรู้จักกระจกหกด้านบ้าง
ตึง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 
สอนทำขนมไทยอ่ะ
แตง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 
ขนมชั้น
นี่เป็นไลฟ์ที่พูดไปเรื่อยจริงๆนะเว้ย
แต่สอนแต่ชอบอ่าคนที่เป็นคนพากย์ชื่อ ชื่ออะไรนะเดี๋ยวนี้เขาน่าจะเขาเขาอายุเยอะมากแล้วที่กระจกของนั่นชื่ออะไรนะพี่
เออ อายุเยอะมากแล้วใช่พี่มอส
ไม่ใช่พี่โม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
อาจารย์แม่ปะ
เห็นไหมทุกคนบอกรู้จัก
น่าจะเป็นอาจารย์แม่อาจารย์แม่อาจารย์สุนี
เอออาจารย์
อุ้ย
เออใช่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 
เธอรู้จักขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาก็เด็กๆเด็กๆดูไอ้
เสียงเขาไงเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์นะ
อะไรนะไอทีวีที่มันมีภาคหุ่นหรือสักอย่างชอบดูการ์ตูนแต่เด็ก
อ่าเหรอ
เอางี้ไม่ใจไม่รู้จักอะไรไม่รู้จักอาจารย์ยอดเลย เจ้าขุนทองเนี่ยจริงๆไม่อ่ะจะไปภาคแล้วนะ
เหรอ
เออ
จะเป็นภาคเป็นตัวไอ้ม้าที่มันหย่อยๆ
เออเออเออ
ดูเราชอบนะ
เฮ้ยจำได้ปะ
ทำได้หมด
ตัวที่เป็นควายในเจ้าขุนทองชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ยากจัง
จำได้ปะ เออจำไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้
มีใครจำได้ไหมล่ะ
ฉงนมากลุงฉงน
เอ
ฉงนฉงน
อชงน
ฉงน
เฮ้ยทำไมแกทันนะ
ใช
ไม่ผมดูทุ่กเช้าคือตอนเด็กกับเวลาผมตื่นผมตื่น
อ๋อเหรอ
มันบังคับตื่นอ่ะ
เช้า ไม่ไม่ไม่ผมก็ตื่นเช้าเพราะว่าผมต้อง
ชงน
ผมต้องนั่งมอไซค์เพื่อไปลงเรือแล้วก็ไปโรงเรียน
ดีจังเลยโอเคถ้างั้นเราถ้าเรามีซีรีส์ใหม่เราตั้งชื่อจ๊อบว่าชงนดีกว่า
เออผมก็จะตื่นเช้า
เรานึกถึงน้องตอนนี้เหรอ
คิดถึงจ๊อบอีกแล้วอ่ะ
โอ้
เห็นไหมชงนชงายด้วย
ย
เออกันจ๊อบเป็นได้ทั้งชงนและทั้งชงายเลย
ใช่ไงคืออะไร
ใช่ไงเออ
เขาเป็นเพื่อนกันใช่ป่ะชงนกับชงายอ่ะ
มีสองตัว ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสนุกอ่ะพอแบบได้รื้อฟื้นอะไรแบบเนี้ย ตลกอ่ะ
เหรอ
แต่ชอบรายการนั้นนะครับ ไอ ที วี ที่มันเป็นหุ่นที่อยู่ในสภาชื่ออะไร
อ่า
สภาโจ๊กเหรอ
เออสภาโจ๊กอะไรที่มัน พากเสียงอ่ะ
ใช่ใช่จำได้จำได้จำได้
เฮ้ยมี
อันนั้นตลก
เฮ้ยไม่ทัน
คนนี้รู้ด้วยเขาบอกว่าชะงนกับชะงายแล้วมีขอนลอยด้วยขอนลอยขอนลอยคือใครวะ
คืออะไร มันอยู่ในนั้นแหละครับ
เหรอ
เออมันอยู่ในนั้นแหละ
ไอตัวที่มีจะงอยหลังตัวสีม่วงๆ
ฮะ
ชื่ออะไรอ่ะที่เป็นม้าหรือสักอย่าง
หรอมีตัวนั้นด้วยเหรอ
มันมีมีตัวหนึ่งที่ตัวแบบมีขนหย่อยๆอ่ะ
ดิสนีย์คลับอ่ะ
นี่ครับเจ้าขุน
ไม่นี่ดิสนีย์คลับ
เจ้าขุนทอง
ดูดีซีขับจ้า
แหมดูดิสครับ
จ้า
เปล่าดูอะไรครับบี้ ดูเบนโบสเลย
เซเลอร์มูนยอมรับ
เซเลอร์มูนตอนตอนเด็ก
ไหนตอนเด็กๆอยากเป็นเซเลอร์อะไร
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆไม่ชอบการ์ตูนผู้หญิงเท่าไหร่
อ่ะตอนนี้ดีกว่าตอนนี้อยากเป็นเซเลอร์อะไร
ไม่จริง
อยากเป็นป๊อปอาย
ตอนเด็กๆอะผมเป็นคนที่แบบเที่ยวแบบสไตล์บ้านๆพี่อันนี้พูดจริงๆตกปลา ปั่นมอปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอันนี้จริงๆไม่ใช่สายการ์ตูนเท่าไหร่ด้วย
อ๋อ เหรอ แล้วจริงจังอะไรอ่ะ <laughs> ผิดหวังละ
ทำไมพี่ดูผิดหวัง
พูดผิดหวังเลยอะ
พี่เลอะเลย
เออเหรอ
พี่ดูผิดหวังอะ
ปั่นจักรยานตกปลาเลยเหรอ
จริงๆจริงๆตอนเด็กเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
แล้วก็ไม่รู้โตมาเป็นอย่างนี้ได้ไงเหมือน
ไม่พี่ว่าเป็นอย่างนี้ดีละพี่ชอบพี่ชอบ พี่เชียร์เป็นเถอะ
รอ
อโปหาอะไรกินอยู่จ้า
น้องเมื่อกี้บอกแต่ว่ามันกินแล้วไม่กินแล้วพี่
เออแล้วเดินแบกละ
ผ่านไปห้าทีมหาของกินละ
คิดว่าน่าจะมาด้วยของหวาน โดเรมอนได้ไหมเออพวกเราทุกคนคือรักโดเรมอนมากแล้วครับ
กาแฟกาแฟไม่มีความหวัง
โดเรมอนนี่คือแบบขวัญใจ
ครับชอบอะไรที่สุดของ
ขวัญใจวัยจ้าบ
ของวิเศษโดเรมอนในกระเป๋าโดเรมอนอยากได้อะไรมากที่สุดครับ
พี่เหรอ
อ่าสมมติเป็นพี่พี่อยากได้อะไร
พี่อยากได้ประตูไปที่ไหนก็ได้
โอ้นั้นแน่นอนอันนั้นอยากได้อันนั้นเหมือนกันแต่ไม่อยาก
อยากไปทุกวันเลยอะ
หรือเอา time machine เลย
ทุก
ย้อนเวลาไปทำอะไร
ทำให้ชินก็ดีแต่ว่าแบบเออ
ย้อนไปแล้วก็ต้องไปเจอตัวเราตอนนั้นอีกอยู่ดีนะ
ก็ไปบอกหวย
แล้วไปแก้แก้แผนอดีตไม่ได้ด้วย
ไปบอกไปบอกลอตเตอรี่ บอกหวย
มันทำไม่ได้
เอาไม่ได้ด้วยเหรอ
เราไปแก้ไทม์ไลน์ในอดีตไม่ได้มันจะส่งผลต่ออนาคต
เอาก็
เอาอันนี้จริงจังอะไรวะเนี่ย
ก็ไปบอกลอตเตอรี่
ใช่
จริงจังอะไรคุยเรื่องการ์ตูน
บอกหวย
มิติมันจะเปลี่ยน
อยู่ซีเรียสอะไรก่อน
อ่า
งง
ก็บอกลอตเตอรี่บอกหวยไม่ได้ด้วย
น้องเขาอยากได้คอปเตอร์ไม้ไผ่ซึ่งพี่มอสก็อยากได้นะแต่พี่มอสลองติดละลื่น
เรากลับมาพิมพ์มาอีกแล้วเหรอ
คอปเตอร์ไม้ไผ่เอาไม่อยู่
อีกแล้วเห
อะไรเนี่ย
ลื่นลื่นหมุนไม่ขึ้นเออ
รอ เอาบาสจะไม่บอกเลยว่าอยากได้อะไร
มอสอยากได้อะไรเป็นของวิเศษโดเรมอน
บ้านอยากได้นี่บ้านอยากได้ขนมปังความจำเคยดูปะมันมัน
อ๋อที่แบบสอบใช่ไหม
มาใช่มันจะมีตอนหนึ่งที่มันเอาขนมปังไปแปะไม่ไม่มันจะเป็น
วุ้นเหรอ
ไม่
ขนมปังแปะ
ขนมปัง
ขนมปังที่ไปแปะข้อสอบ
เอาไปแปะแปะแล้วแล้วพอเวลาเราเรากินเข้าไปเราก็จะจำข้อมูลนั้นได้หมดเลย
อ๋อเหรอ อ่า
เชื่อไหมกูเคยคิดว่ามันจะเป็นจริงด้วยเพราะว่า
ก็เลย
เวลาเข้าห้องสอบอะกูไม่มีอะไรในหัวเลย
ไม่ทำจริงเหรอ จริงปะเนี่ย
เคยคิดว่าอยากมีจริงๆพี่เคยเอาหนังสือมาแปะหัวแบบสาธุสาธุขอให้มันเข้าไป แล้วแต่เข้าไปกูก็ไม่มีอะไรในหัวอยู่ดีอะคือพี่เป็นคนแบบไม่ชอบเรียนหนังสืออะ
เนี่ยการ์ตูนมัน influence คนได้จริงๆนะ
พี่โปไปไหนเนี่ยห้องน้ำเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ป้าเห็นพี่โปเดินไปตรงนู้น
ไปห้องน้ำมั้ง
น่าจะไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
อืม เขาบอกว่าคือ คือจริงๆพี่ชอบแบบ ประตูไปไหนก็ได้ พี่ว่ามันแบบคือพี่เป็นคนชอบท่องเที่ยวแต่ปีเนี้ย
ชอบท่องเที่ยวเหรอ
ปีเนี้ยเป็นปีที่ <laughs> อู้หู เรียกได้ว่าเดิน
ก็ได้เที่ยวแล้วนี่ไง
เดินทางแบบสุดพลังไหนเที่ยวเที่ยวตอนไหนก่อน เดินทางแบบสุดพลังจริง
ดีนะถ้ามีประตูอย่างนั้นจริงอ่ะ
เหรอ ก็สนุกอะ
คงมี
วันหนึ่งอาจจะมีก็ได้นะ
ซื้อบ้านหลังเดียวเลยอยู่บ้านไม่ต้อง
ใช่ไหม
ถ้าเราเดินทางต่างประเทศ
เขาบอกว่าพี่ไมค์เหมือนใจแอนเลยครับ
ฮะ
ไม่มีไม่มีใครบอก
เหรอ เนี่ยพี่ปอนอ่ะ เราเป็นพิธีกรอย่างนั้นน่ะถ้ามีรายการอ่ะ
หนังสือ เห็นป่ะเขาบอกว่าหนังสือแปะหัวหนูก็ทำเห็นป่ะไม่ใช่พี่คนเดียวใครก็ทำมันต้องมีความคิดนั้นเว้ยว่าถ้าแปะแล้วมันจะแบบ
เราได้ผลไหม
ไม่ได้ไง
<laughs> เราได้ทำความสบายใจไง
คือทุกวันนี้จบมาคือบุญมากอะเอาจริงๆตอนตอนเรียนหนังสือคือทรมานสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สบายดีนะครับ
เรียบร้อยขอบคุณมากเลยครับ
นะครับ
อ๋อฝั่งนั้นยัง
ยังเลยครับผม
เอา
ได้ครับมันมีมันมีอะไรบ้างครับพี่
อ่าไม่เป็นไร
แล้วฝั่งนู้นมันเป็นยังไงพี่เราใหม่ เราใหม่มันเป็นยังไงก็เหมือนกัน
อ๋อมันใหม่กว่า
อ๋อแต่แต่ตรงนี้ชอบอะไรเก่าๆอะครับเขาไม่ชอบอะไรแบบแบบ antique นิดนึง อ๋อหันหันกล้องหลบให้แล้วครับผม ขอบขอบคุณครับ การบินไทยดูแลดีมากเลยครับแต่ว่า แต่ถ้าจ่ายให้ก็จะดีใจเหมือนกัน <laughs> ไม่เคยจ่ายให้เลยจ่ายเองตลอด tie-in tie-in อ้าวก็
เราอะนะ เราอะนะ
อ้าว เราก็ต้องพูดตรงๆเดี๋ยวเขาก็หาว่าเขาจ่ายให้เราเราจ่ายเองเออ
ขอบเขตเล่นได้ถึงไหนบ้างตอนนี้งง
เล่นไปเถอะเล่นไปเถอะ
ไม่กล้าพูดอะไรเลย
เล่นไปเถอะ
ขอบเขต
ข้างในคืออยากเล่นแล้วนะตอนเนี้ยในใจคือ
เออเล่นไปเถอะ
รุนแรงมากไกลๆ
สั่นสั่นสั่นแล้วนะ
ไลฟ์นี้ไม่
เสียงพูดอยู่รุนแรงมาก
ไลฟ์นี้เอ่อไม่ save อยู่แล้วเรามีคน save ไปบ้างแล้วแหละ
มีคน save ให้อยู่แล้วแหละ
อาโปไปไหนล่ะครับอันเนี้ยเหลือแค่นี้อะ เนี่ย
เข้าห้องน้ำเปล่า
อาโปไปเข้าห้องน้ำอ่ะมาแล้วเนี่ยดูดูเดินเดินแฟชั่นมาแล้ว นี่โอ้โห อือหือเออโหเออเออหมุนตัวเออ อะไรของเขาอะ
กินกาแฟ
กินกาแฟ
กาแฟมีอยู่มัน
วันนี้เขาเป็นคอนเซ็ปต์ไม่ติดกระดุมกันเนาะงงไปหมดแล้วปวดหัวปวดหัวปวดหัว
คอนเซ็ปต์เขาก็แต่งเหมือนกันสไตล์
อ๋อ
ไม่ตัดก็บุญแล้ว
อืม
มันใส่เสื้อแล้วก็ดีแล้ว
โอ
เผื่อมีบางคน้แบบติดเถอะตัดเลย
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าไอ้ตอน สัมภาษณ์สื่อมีสัมภาษณ์สื่อของทางฝั่งอินโดครับใช่ถูกไหม
ใช่
ดูซิเสื้อผ้าจะเป็นยังไง
เออใช่
เราไม่นัดกันด้วยนะเพราะมั่นใจว่าถ้านัดกันไปปุ๊บเนี่ยไม่ตรงอยู่ดี
ไม่พอนัดปุ๊บมันจะแต่งอีกแบบหนึ่ง
ใช่ก็เลยบอกว่าอยากใส่แล้วก็ใส่เอาอะไรมาก็เอา
โปได้กินครัวซองยังครับไม่มีครับวันนี้ไม่กินครัวซอง
กินเมื่อวาน
กินเมื่อวาน
จริงจริงๆแต่งแบบไม่เหมือนกันนะดีแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
เป็นตัวเองไปเลยอยากใส่แล้วก็ใส่
มันจะได้ มันจะได้ มันจะได้หากันเจอไง ดูดิสมมติแบบหาสมมติสมมติหา
พี่ไปยิ้มใส่ผมทำไม
ดูดิสมมติหาพี่ต๋องไม่เจอแบบคิดไว้เลยว่า
แต่ถ้าหาบ้านไม่เจอไปดูที่โรงยิมได้นะครับไปดูที่โรงยิม
กลับมาที่บ้านอีกแล้วเหรอ
ใช่เล่นฟิตเนสอยู่
ใส่เสื้อสบายสบาย
บัสตั้งการดดิตั้งการด นี่
เอ้ยนักมวย
มีทรงมีทรง
วันนี้พี่โปกินน้ำปั่นหรือกาแฟครับ
บอก
ไม่บอก
มันจะไปกินกับน้ำปั่นทำไมกินกาแฟปูอะ
พูดอะไรนะ
มันไม่กินกับน้ำปั่นน่ะ
อ๋อ
เออ
เออเจาะเลือดมาเป็นกาแฟ
พูดอะไรตอบอะไรน้ำปั่นอะไร
ไปเอาน้ำแป๊บนึง
เจาะเลือดมานี่คือเป็นสีดำแล้วเป็นกาแฟ
ไปเอาน้ำแทนตามด้วยกันไหม
แต่ทำเป็นเล่นพอบอกเครื่อง delay อะ นั่ง นั่งรถไปอะ ไปซื้อน้ำปั่น
กาแฟ น้ำปั่น แล้ววันนี้กินกาแฟหรือยัง
กาแฟมันหาง่ายเนี่ยหาหาอยู่
มันมีอยู่นะ
น่าจะมีอะ
มีมี
ไฟไปจาการ์ตานั่งกี่ชั่วโมง
ขอบคุณมาก
สามมั้ง อันนี้คือถามความรู้รอบตัวเหรอ
เออแสดงว่าทำการบ้านมาไม่จะให้รู้ว่าทำการบ้านมารู้ป่ะเนี่ย
สามชั่วโมง
สามครึ่ง
อันนี้ถามความรู้รอบตัว
ถามได้รู้ว่าเตรียมมาเปล่ารู้เปล่าไปจาการ์ตาไฟ
อันนี้รู้จากพี่ตอบเมื่อกี้สาม
แสดงว่ามึงไม่รู้มาก่อนเลย
ไอ้บาส
อะไรพี่รู้เหรอ
ไปกินกาแฟดีกว่า
<laughs> แล้วคนหนีหมดแล้ว
จะบอกว่าอันนี้แบบมันเมื่อวาน search ข้อมูลไงคือเวลาเราไปประเทศไหนเราพยายามจะ search ข้อมูลเท่าที่เราแบบ ทำได้อะพี่ก็หาเขาบอกว่า but is it true that
เฮียเสร็จแล้วก็ออก
like Indonesian people don't like green color?
เออเนี่ยผมว่าอยากรู้ว่ามันเรื่อง
หรอทำไม
Is it true?
จริงไหม It's really
อ่ะ
We would like to know that uh, we saw from the internet that okay, Indonesia.
ฝากของหน่อยนะ ครับ
Is that why? Um, do you know the reason?
ได้เลย
ฝากของหน่อยนะครับ
ใครรู้ไหมอ่ะใครรู้เรื่องนี้ป่ะฮัลโหล
ฝากของหน่อยนะครับ
ครับผม
คอปเปอร์ได้ครับ
เดี๋ยวผมดูเอง
ไปไหนอ่ะ
ไป หาอะไร
โอเค เผื่อด้วย
เฮ้ยแต่ตัวน่ารักดีนะเนี่ยเหมาะเหมาะกับการนอน
ใช่ผมกลับมานอนเลย
พี่ปอนยังบอกอยู่อย่าเพิ่งชม
ไม่รู้อ่ะ
โอ้เหมาะกับการนอน จริงเหรอ
ไม่ยังมัน boarding สี่สี่สิบห้า
จริงเหรอ
สี่สิบนาที
มาโกว่าไปได้
เรามาเร็วไปรู้ป่ะ
จริงเหรอเนี่ย โอ้ยวันหลังเอาเตียงพับมาดีกว่า
ที่นอนมันก็ไม่ได้ลำบากวะไปไหนน่ะซื้อไฟเหรอ
ซื้อกาแฟ เอาไหมเอ๊ะ
เอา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 ชาได้ไหม
หาไปมาดิ
โอเค
ไปร้านอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่
เดี๋ยวไลน์บอก There's something like that. We like green. อ๋อเห็นป่ะเขาบอกไม่จริง Okay, it's not it's not true, right? Because uh, actually we, we love to wear something green, but somebody told us we should avoid green color. Oh, it's a certain place for green color. Oh, it's a certain place. What is the meaning of certain place? นั่นแหละนั่นแหละ It's not like we don't like green, but it came from an old folk lore. อ๋อโอเคมันเป็นแบบเรื่องเล่าใช่ไหมครับ Oh, should we avoid green or not? No, พี่ปอน green color is okay in Indonesia. Oh, okay, thank you. Not true. We really love any color. When you going to the beach?
Oh, you mean like Bali, right? Actually, actually I have planned, like, I've been planning many years to visit Bali, but I haven't have a chance yet.
บาหลีอินโดนีเซียครับ
So busy. อะไรอร่อยเหรอครับในเรา <laughs> วายจี
ฮะ บาหลีกับมาลดีฟคนละอันกันคนละเกาะ
Not true.
ไม่คนละประเทศ
Everyone in Indonesia love any color.
อ่า alright okay thank you so much.
Yeah. ดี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  Green is okay. นี่ไงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง Green is okay หายไปไหนแล้ววะอ๋อ Green is okay, but there is a belief to not wear in wear it in South Beach.
South Beach.
Okay.
Why?
D W P. I would love to go.